กราบสวัสดีพี่น้องชาวไทยแล้วก็ชาวลาวนะครับ มีหลายคนสงสัยว่าทำไมคนลาวแบบว่าพูดภาษาไทยชัดจัง พูดภาษาไทยคล่องจัง อันนี้ผมก็ไม่รู้นะครับว่าทุกคนจะพูดได้ไหม แต่สำหรับผมอะพูดได้ เขียนก็ได้นะครับนิดนึง แต่แต่ว่าไม่ได้เรียนนะ ไม่ได้เรียนมานะ แต่ว่าพูดได้ เออ หลายคนหลายคนสงสัยเห็นปะตกลาวละ <laughs> พูดไทยตกลาว เออ ก็แบบ แต่ตอนนี้ก็ขับรถอยู่นะครับ อืม แล้วก็ถ่ายคลิปไปด้วย เพราะว่าอยู่ในห้องไม่ค่อยมีเวลาครับ เอาเวลานอนอย่างเดียวเนาะ ก็คือจะว่างเวลาถ่ายคลิปก็คือตอนขับรถนี่แหละเนาะ เออ ที่หลาย ๆ คนสงสัยก็คือ ส่วนมากประเทศลาวอ่ะ เขาจะดูทีวีไทย ดูละครไทย ดูซีรีส์ไทย ฟังเพลงไทย เกือบแบบ แปดสิบเปอร์เซ็นต์เลยอ่ะ ก็คือสมัยก่อนมันจะไม่มีแบบช่องลาวไง ช่องแบบคนลาวอ่ะ ไม่มีที่คนลาวเล่น มีก็มีแบบน้อยมาก ๆ เลย แล้วก็อ่าคนลาวก็ดูทีวีไทยอะไรแบบนี้ใช่ไหม ฟังเพลงไทยทุกอย่างคือเกือบเกือบไทยหมดทุกทุกอย่างอะ แล้วเวลาเราเราดูแบบนี้มาตั้งแต่ตอนเรายังเด็กใช่ไหม เราก็ save save เรื่องพวกนี้ save แบบเพลงไทยร้องได้หมดเลย ละครไทยฟังก็ฟังออก อะไรแบบนี้ครับ ก็เลยแบบทำให้คนลาวพูดได้เนาะค่อนข้างที่จะเยอะ โดยที่ไม่ต้องแบบว่า โดยที่ไม่ต้องเรียนมาเนาะเพราะว่ามันมันจะ save เราไง เพราะว่าเราได้ฟังทุกวันดูทุกวันอะไรแบบนี้ครับเนาะประมาณนี้แหละ ก็ไม่มีอะไรมาก แล้วแบบสองก็คือ <laughs> ทำไมคนลาวชอบ อ่า ชอบแบบมีแฟนเป็นคนไทยเนาะไม่ไม่ใช่ส่วนมากหรอก แต่ว่าเขาเรียกว่าอะไรนะทำไมเฉยๆเนาะทำไมทำไมคนลาวชอบมีแฟนคนไทย อันนี้เป็นก็เป็นบางบางกลุ่มเนาะบางคนที่เขาชอบทำไมเขาถึงชอบใช่ไหม เพราะว่า <coughs> คนไทยอ่ะเป็นคนที่แบบว่าพูดเพราะจริงๆ พูดเพราะแล้วก็น่าฟังอ่ะเออเวลาแบบชวนคุยชวนพูดอะไรแบบนี้แล้วแบบ โอ้โห หลงใหลอ่ะ แล้วแบบเขามีความโรแมนติก คนไทยเขามีความแบบว่าเปิดเผย ก็คือเวลาคบกันอ่ะ เขาจะชอบเปิดเผยใช่ไหม ผู้หญิงผู้ชายก็แล้วแต่เกย์ทอมอะไรแบบเนี้ย เขาจะชอบเปิดเผยไม่ปิดบัง แล้วเขาอ่ะชอบแสดงความรักแบบชัดเจน ก็คือถ้าจะเป็นคนลาวอ่ะเขา เขาแบบว่า เขินเขินอาย ขนาดจะบอกรักแฟนยังไม่กล้าเลยทุกคนจริงๆอันนี้ส่วนมากเลยนะที่ที่ผมเคยเจอมาคู่อื่นไม่ว่าจะคู่อื่นคู่ใครก็แล้วแต่ ส่วนน้อยมากๆที่จะแบบว่าที่จะแบบว่าบอกรักกันแสดงความรู้สึกในใจ ให้ให้ให้กันดูเรื่องเรื่องรักกันอะรักกันมากๆแต่ว่า เขาไม่ชอบแสดงออกอะเออแบบ มันมันมันทำให้ความรักดูไม่มีอะไรดูดูไม่มีแบบว่าสีสันอะไรแบบนี้ไงแต่ว่าพอคนไทยอ่ะเขาจะแบบ เขาจะแบบว่าแสดงออกมาเลย แบบประมาณว่าที่รักครับเขารักตัวเองนะครับอะไรประมาณนี้เออมันก็ทำให้เรารู้สึกว่า ฮีลใจใช่ปะ เออมันก็ทำให้ให้ใจเราฟูขึ้นมาใช่ปะ แต่อันนี้อ่ะคนลาวอ่ะเวลาไปทำงานมาเหนื่อยๆใช่ไหม แบบ มาถึงบ้าน เราก็แบบไม่แสดงความรักที่แบบว่าแต่ที่จริงอ่ะรักอยู่รักรักรักกันแต่ว่าไม่แสดงให้มันออกออกมาอย่างชัดเจนอ่ะเอออะไรประมาณนี้ มัน มันไม่ใช่ว่าเขาไม่ไม่ไม่แสดงนะเพราะว่ามันมันเป็นแบบว่าสังคมอ่ะเนาะสังคม ไม่กล้าแสดงออกอะไรแบบนี้ครับ เห็นปะเวลาแบบว่าคนลาวอ่ะมีความสามารถเยอะเลยนะ ไม่ว่าจะเป็นนักร้องไม่ว่าจะเป็นการแสดงอะไรแบบนี้มีความสามารถเยอะ แต่ว่า ไม่กล้าแสดงออก แล้วก็บวกกับไม่มีโอกาสด้วยส่วนมากไม่กล้าแสดงออกอายเขินอาย เนี่ยผมก็เขินอายเวลามาถ่ายกล้องถ่ายคลิปอะไรแบบนี้เวลาคนเยอะอะเขินนะ เขินอาย ไม่กล้า ไม่กล้าถ่าย แล้วเวลาอยู่คนเดียวอะถ่ายได้ ถ่ายได้แล้วก็ ชอบถ่ายด้วยเออ ก็ประมาณนี้แหละครับทุกคนหนึ่งก็พูดเรื่องอ่าอะไรนะเวลาเออคนลาวพูดภาษาไทยชัดจังเนาะสองก็คือ เรื่องความแสดงออกของคนลาวเนาะว่า ไม่กล้าแสดงออกเท่าไหร่นั่นแหละที่ที่อยากมีแฟนคนไทยจริงๆผมก็อยากมีแฟนคนไทยนะ ถ้า <laughs> โปรโมตตัวเองแล้วหนึ่งก็คือโสดนะครับตอนนี้โสดจีบได้นะครับจีบได้ พยายามแบบว่าจีบคนไทยอยู่แต่ว่าจีบไม่ติดอะทุกคนทำไงดี มาจีบหน่อย <laughs> อยากมีแฟนคนไทยแล้วตอนนี้ <laughs> อยากใช้เงินบาทอยากใช้เงินบาทร่วมด้วย อยากอยากใช้นี่แล้ว เนาะแล้วก็ไม่รู้ว่า คนไทยจะชอบคนลาวหรือเปล่าเออไม่รู้ว่าคนไทยจะชอบคนลาวหรือเปล่าแล้วไม่รู้ว่าคนไทยเขาสามารถพูดภาษาลาวได้ไหมน่าจะพูดไม่ได้เนาะเพราะว่า แบบภาษาลาว มันไม่ค่อยแบบว่าสู่ สู่โลกอะสู่แบบว่า ภาษาลาวมันเป็นภาษาที่แบบว่าไม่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 ค่อยมีใครรู้จักไง เออ ก็เลยน่าจะพูดไม่ได้เนาะ <laughs> แล้วก็ไม่รู้ว่าคนไทยอยากมีแฟนเป็นคนลาวไหม บ้างไหม ชอบคนลาวบ้างไหมอะไรแบบนี้ครับ <laughs> ก็คือไม่ไม่ใช่ว่าอย่างนั้น ก็คือส่วนมากเนาะเขาจะเห็นแบบคนไทยชอบอ่าเหยียดคนลาวอะไรประมาณนี้เนาะแบบว่าก็ไม่เข้าใจเหมือนกันบางกลุ่มเนาะมันก็ไม่ไม่ทุกคนหรอก นี่เคยเจอแบบว่าคนไทยก็เคยคุยกับคนไทยแบบว่าค่อนข้างที่จะเยอะไม่ว่าจะเป็น เอฟ ซี ไม่ว่าจะเป็นแบบเพื่อนไม่ว่าจะเป็นคนคุยอะไรแบบนี้ก็เจอคนไทยมาเยอะเขาก็นิสัยดีเขาก็ไม่เหยียดคนลาวอะไรเลยนะ ตามที่เคยเจอมาก็โอเคน่ารักสบายเป็นกันเองมาก แล้วก็พูดเพราะมาก ที่ที่ชอบที่สุดก็คือ ที่ชอบคนไทยที่สุดก็คือ เวลาพูด เวลาพูดแบบน่ารักมากคนไทยอ่ะสำเนียงหรือว่าการพูดของเขาอ่ะมันดูทำให้เราแบบน่าฟังน่าดึงดูดอะไรเราแบบนี้เนาะแล้วก็ชอบการแสดงออกของเขา คือบอกว่าชอบเราก็คือเขาก็บอกว่าชอบเราเลยนะ ชัดเจน อันนี้อะชอบ อันนี้ชอบความชัดเจน ไม่ชอบกึกกึกกักกักมีอะไรก็ไม่พูดอะไรแบบนี้เออแบบนั้นไม่ชอบนะครับทุกคนก็จะประมาณนี้แหละคลิปคลิปวันนี้ของเราอ่ะเนาะใครที่ชอบก็ฝากกดติดตามด้วยนะครับ ก็คือผมอ่ะจะมาทำ YouTube แล้ว เดี๋ยวจะมาเล่าว่าไม่ใช่เดี๋ยวจะมาเล่าเดี๋ยวจะมาทำคลิปแบบเล่านู่นนั่นนี่ที่ทุกคนสงสัยหรือว่าอะไรเกี่ยวกับประเทศไทยหรือว่าประเทศเรานี่แหละเนาะที่ถ้าทุกคนสงสัยอะไรก็สามารถถามเข้ามาได้คอมเมนต์เข้ามาได้เลยนะครับ อะไรที่ตอบได้ผมก็จะตอบอะไรที่ตอบไม่ได้ผมก็จะไม่ตอบนะครับ เออ แล้วนะครับฝากกดติดตามด้วยนะครับ ฝากกดติดตามแล้วก็อ่าฝากดูคลิปนู่นนั่นนี่ด้วยนะครับเผื่อจะให้ช่องมันผ่านไวๆ เพราะว่าผมจะเริ่มทำ YouTube แล้ว อืม นั่นแหละ ถ้าทุกคนอยากดู ผมก็จะทำให้ดู แล้วก็จะถ่ายเรื่อยๆครับ จะลงบ่อยๆนะครับ จะจะขยัน จะขยันทำคลิปให้ทุกคนดูนะครับ <laughs> เห็นไหม ขนาดแบบว่าไม่ว่างขับรถไปทำงานอยู่ก็ยังแบบมาถ่ายคลิปให้ทุกคนดูเลย ว่าความตั้งใจเราตั้งใจขนาดไหนฉะนั้นแล้วทุกคนฝากกดติดตามด้วยนะครับ เป็นกำลังใจให้ผมหน่อย ให้ถึง หนึ่งหมื่น subscribe ไวๆนะครับ โอ้โห อันนี้เป็นกำลังใจแรกเลยนะครับ ที่แบบมาทำอะไรแบบนี้อ่ะ อืม ส่วนมากจะจะไม่ค่อยแบบว่ามาถ่ายเท่าไหร่ขี้เกียจอะแล้วผมก็จะไม่ไม่ใส่เอฟเฟกต์หรือว่าไม่ใส่อะไรเยอะแยะนะครับ เอาคลิป real ๆลงเลยนะครับ ยังไงก็เป็นอย่างนั้นแหละนะครับ เออ ประมาณนั้นแหละ <laughs> บ๊ายบายนะครับ ฝากกดติดตามหน่อย กดไลค์ กดแชร์ กดติดตามนะครับ บ๊ายบาย